เป็นการบันทึกการโอนปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เข้าไปที่รายงานภาษีและมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็เลือกไปที่รายงานภาษีขายนะคะ รวมรวมยืดเพิ่ม เราใช้ตั้งแต่ ศูนย์หนึ่งทับ โอ้ขอโทษทีนะคะ ผิด จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าห้าแปด จนถึงศูนย์ หนึ่งสองห้าห้าแปดค่ะ ตั้งแต่หนึ่งถึงห้านะคะ เราก็เลือกพิมพ์ค่ะ คลิกโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมกำลังทำงาน